อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรวะ อ๋อ ฮะ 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 อ่าฮะ โอ้โห100 อืม เฉล็ดเลยเหรอ อืม ถูกขโมยมาเมื่อ 50 ปีก่อน Let's find the terminal quickly อ่าฮะ ไปหาที่ปิด security กันก่อน
ほう。
อืม อ่า อ่าฮะ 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 อือฮึ อือฮึ Like the moon อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ like the village they go forward one no one will stop you ฮะ เออ พูดอะไรวะเนี่ย อือฮึ I really make his man do the wheel อ่าฮะ
はあ。
นี่เป็นการเขียนของพ่อครับผม ก็คือพ่อเป็นคนแปลกๆเนาะเออ อือฮึ So if you follow this phrase I will อ่าฮะ I with the security ก็คือถ้าเกิดเราทำตามคำพูดมึนๆตรงนี้ เราก็จะสามารถ แก้ไข ระบบความปลอดภัยได้ มันเป็นโค้ดครับผมอ๋อฮะ
ほう。
อ๋อฮะ By the active server device and the correct order ก็คือ มันจะมีเครื่องมือปั๊มก็คือเป็นมินิเกมตามปกติครับผม ก็คือถ้าเกิดเรากดตาม ออเดอร์ตาม ลำดับได้แล้วก็จะปลดล็อกได้ อือฮึ So you are correct order อ่าฮะ the moon เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว correct order นะ correct order so we need to look for a potential round อ่ะฮะ ก็คือเราต้องหาสิ่งของที่หน้าตาคล้ายๆ ดวงจันทร์ก่อนนะ มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เอ้ย โอ้โห เอา อืม อืมไป เนี่ยเหรอน่าอ๋อกรอบมันกลมๆนี่เอง อืม
おお。うん。
อ่าฮะ มีที่โอเคมีของอยู่ข้างหลังนะ อ่ะ
まあ。
ほう。
อ๋อ เป็นปุ่มเปิดประตูลับนี่เอง อืม เฮ้ย เฮ้ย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  เอ้า มันจะเร็วไปไหนเนี่ย อือฮึ อือฮึ
まったく。
ไป
うん。
อันต่อไปกัน
あはは。
ああ。
ไปสวิตช์อันต่อไป อืม เยี่ยม อืมได้แล้ว อือหือก็ security ก็ต่ำลงแล้วครับผม แบบ อือหือ ครับผมไอ้พวกนี้บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนปิด security เว้ย อืม ไปจัดการในกลุ่มนี้ก่อนเนาะ ไม่มีอะไรเลยจัดการมัน
いや。はっ。
อืม
ロックオン。
อือหือ
任務完了。
อือหือ เออหือเลย อ่าไปรีบไปกัน
いいえ。まあ。
I hear something from his radio. Okay.
何？
They are really about to leave the storage. What did you pay you for? What did I pay you for? ครับผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ น้องคนที่เอายาไปอ่ะ รู้ด้วยนะว่าเราจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงตอนนี้ได้แล้ว แล้วกำลังจะออกไปตามล่าน้องเว้ย แล้วน้องแบบโทษไอ้พวก security พวกนี้ว่า เฮ้ย พวกแกทำงานไม่ได้เรื่องเลย ไม่สมราคาเงิน พวกนี้ก็บอกว่า ไอ้ศัตรูมันแข็งแกร่งมากครับผม พวกเขาไม่ใช่สปายธรรมดาธรรมดานะ
あんた。
อืม
ああ。
อ่าฮะ อ่าฮะ Even if it mean throw away my dignity อ๋อ Be careful it's the really relative drug so they are risk of danger if you ran with it ครับผม ก็ ก็คือน้องบอกว่าเอ้ยคงไม่ได้แล้วแหละฉันคงต้องเสียมารยาทซะแล้ว ก็คือนั่นแหละ น้องก็จะวิ่งครับผม โดยการถือยาไปด้วยไล่บอดี้การ์ดพวกนี้บอกว่า ไอยาเนี่ยมันเป็นยาที่สำคัญมากนะ มันค่อนข้างที่จะ พูดยังไงดี มันค่อนข้างที่จะไวต่อสภาพแวดล้อมน่ะ ไปอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดวิ่งแล้วก็วิ่งไปพร้อมกับมัน แล้วก็มันจะเป็นอันตรายกับคนถือได้อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามันยังไงนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณว่าถ้าเกิดวิ่งวิ่งไปแล้ว ถือไม่ดี มันจะเป็นอันตรายต่อคนถือได้ ผมคิดว่าเดี๋ยวยายนี่ก็กลายเป็นซอมบี้ แล้วเราก็กลายมาเป็นบอสตัวสุดท้ายให้เราตบ คิดว่านะ เพราะว่าโดนอายานี่ใส่ตัว ถือไม่ดี เปิดไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดมียาอยู่นี่อยู่ในมือ ห้ามวิ่ง ต้องเดินช้าๆ ห้ามเขย่า
何？あんた。
อ่าฮะ Throw away everything and get in the way of walking hurry up อ่าฮะ อ่าฮะ
おお。
อ่าฮะ ไปก็เราก็ตามทันแน่นอนครับผม เพราะน้องวิ่งไม่ได้ครับผม ต้องเดินช้าๆอ่าฮะ อ่าฮะ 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 ก็มีกับดักเนาะอ่าฮะ อือฮึ ไป
うん。
What was performance in a track ครับผมยายนี่ซุ่มซ่ามแน่นอนอ่าฮะครับผม เป็นก็คือหลบกับดักไม่ได้เลยนะอือหือ เออ เอ้า อ่า อุ้ย โอ้ย ผมก็ลืมนะไม่ได้ดู รีบออก
うん。
มีการ์ดเพียบครับผม
ああ。
อ่าฮะ They definitely block our route อ่าฮะ which mean they are ready อ่าฮะ ครับผม ก็ต้องจัดการพวกมันครับผมปะไม่มีอะไรมาก อ๋อไม่ใช่ อ๋อ <laughs> วิ่งออกมาอย่างง่ายเลย อือหือ โอ้โห ก็คือผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเดินใช่ไหม นี่เดินเร็วขนาดนี้เลยเนี่ย เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย อืม อ่าฮะ Wait, she's not อ่าฮะ Would she use the party อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ก็คือแบบว่า ก็คือของพวกนี้มันหนักมากครับผม น้องเขาเลยปลดออกจากตัวให้หมดนะ จะได้เดินเร็วขึ้น อืมอ่าฮะ That got on the way อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ほう。
อ่าฮะ อือฮึ
うん。
อ่าฮะ อ่าฮะ She set me up in such a complex trap that อ่าฮะ not really here อ่าฮะ อือฮึ อ่าโอเค อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
おお。
อ๋อ ก็คือทางตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยครับผมเป็นทางว่างๆ เพื่อออกไปจากตึกนี้เพราะฉะนั้นต้องรีบตามเธอไปครับผม อืม เธออยู่ตรงนั้นนี่โอ้โหโผล่มาอย่างกับ
何？
เออ อะไรนะไซเบอร์พังโอ้โหจู่ๆก็โผล่หัวมาโอ้ยตามมาทันจนได้หยุดพวกมัน
うん。
อือหือ อือหือ อ่าฮะ อ่าฮะ by walking so if we hurry อ่าฮะก็นั่นแหละเราต้องรีบแล้วครับผมตามทันแน่นอนนะ เพราะว่าน้องวิ่งไม่ได้ อือฮึ
うん。
อ้าวเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็เราตามไม่ทันแน่นอนอะไรวะนะเมื่อกี้ผมแปลยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้าไม่ได้ อือฮึ อืม I have time to say อ่าฮะ
はあ。
I guess I have no choice in special circumstances.
うん。
はい。
อ่าฮะ They are short of somewhere in the brown อ่าฮะ I don't know อ่าฮะ its location but
うん。
อือหือมี ครับผม มีปุ่มปิดอยู่นะ
うん。
มีปุ่ม เดี๋ยวก่อนนะ shut off switch somewhere ไอ้ shut off switch เนี่ยน่าจะเป็นปุ่มปิดประตูครับผม ปุ่มล็อกประตูอะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไอ้เขียวๆนั้นหรือเปล่าวะ อือหือ
まったく。
อือหือ ก็เราต้องนั่นน่ะปุ่มเขียวนี่จริงๆด้วย กดซะหนึ่งดอกปิดประตูครับผมล็อก
何？
อ่าฮะประตูไม่ยอมเปิดว่ะ เออมันบล็อกไปเรียบร้อยครับผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
あんた。
อืม open the door stop ฮะ stop them go ahead do something ก็คือสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือต้องเปิดประตูให้ได้ แล้วก็ต้องมีคนไปหยุดพวกเราครับผมก็คือแค่นี้แหละ สองอย่าง ไปตามเธอไป นะฮะ ไปจัดการน้องครับ
あんた。
อืม อือหือ อือหือ อือหือ
何？
อือหือ อือหือ อืม อืมอือหือ if you just handle อ่ะฮะก็คือนี่ก็คือ ไม่มีอะไรมากครับผมก็ บอกให้ส่งของมาครับผมไม่งั้นโดนดีแน่นอนนะผมยังไงก็ต้องบวกอยู่แล้วเนาะ นอกนั้นก็ถมถุยกันไปครับผม
あんた。
ถมถุยกันไปถมถุยกันมาด่าว่าไอ้คนนี้ ต่างคนก็ด่าต่างด่าว่าไอ้คนหนึ่งแก่นะเออประมาณนั้นแหละอือฮึ อือฮึ โอ้อัดฉีดเว้ยอัดฉีด อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะเอออ่าฮะ อ่าฮะอ่า อือฮึ
おや。
อ่า tenfold ครับผมก็คือจะจ่ายให้10 เท่าเลยนะถ้าเกิดหยุดพวกเราได้แล้วเปิดประตูได้ครับผม
おお。
อ่าฮะ อือฮึ ไปไม่มีอะไรมากครับผม อือฮึข้ามข้ามข้ามไป
いや。
はっ
อืม
はっ、
อืม
敵を確認。
อือฮึ
練習通りの結果でしたね。
อืม
あんた。
ครับผมกระจอกเนาะกินดินไปเรียบร้อยอือฮึ อ่ะส่งของมาซะดีๆอืม stop now that it come to this I will tell you something interesting ฮะก็ในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วน้องบอกน้องจะบอกอะไรเราบางอย่างครับผม You need to use the whole bottle E of the minutes for the ก็คือยาเนี่ยจะมีผล ถ้าเกิด เราใช้ ก็คือขวดเดียวใช้ได้แค่คนเดียวอะประมาณนั้นต้อง คือต้องใช้ทีเดียวรวดเดียวไปทั้งขวดเลย อือฮึ อือหือ
ああ。
No, it's true. It doesn't work for of you don't use a single drop of it. อ่าฮะ อือหืออ่าฮะ อ่าฮะ อืม Can't get on my hand on her. I will at least watch you lot have I ครับผม ก็คือนี่ครับผมมันเป็นแผนของยายนี่มันบอกว่าในเมื่อน้องน้องต้องเสีย ยากดนี้ไปอยู่แล้วอะเนาะน้องก็เลยบอกว่าจะดูเราทะเลาะกันครับผมว่าใครจะได้ยานี้ไป อืมได้ของไป อืม ปาทิ้งเลย อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม เรียบร้อย <laughs> ใช้โดนฮิวน้องกลับมาโอ้โห อ่าฮะอ่า โอเคไป อืม ครับผม เชล่าบอกว่าเฮ้ยแน่ใจเหรอถ้าเกิดก็คือ ลาฟิน่าแบบพอใช้โดรนไปจับน้องกลับมาแล้วใช่ไหมแล้วก็บอกให้เชล่าวิ่งไปเอาของครับผมเออแล้วเชล่าบอกแน่ใจเหรอฉันอาจจะใช้ของหมดเลยก็ได้นะแล้วน้องบอกว่า น้องยอมให้เชล่าใช้ไปหมดเลยอืมฮึ อืม อืมไปเอาของ อยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม อืม อันน่ะ
何するのよ。
เออทำอะไรวะเนี่ยโอ้โห
当てなかったことに感謝しなさいよね。そこで。
ปืน อืม
確かにドローンに捕らえられていたはずなのに、
อืมฮึใช่เป็นเฮล
どうやって逃げた。
อ่ะฮะ
これから発生する仕事の報酬は別料金として計算しますよ、お嬢。
ก็ครับผม แอนดรูจัดการโดรนครับผม เป็นอย่างนั้นไป เป็นอย่างนั้นไป
私のドローンが。
อ่าฮะ
さあ反撃開始よ。
ครับผม
ミラクルライザーを確保しなさい。
กลายเป็น กลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วครับผม
報酬は後でいくらでも積んであげるんだから。
กลายเป็น กลายเป็นการชิงสมบัติกันแล้วครับผมไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ เออ ก็ประมาณนั้น
いくらでもというのは、ボスの許可はいただけたんでしょうか。
อืม Get permission from the boss อ่าฮะ
許可なんて後よ。
I will get permission later ครับผมก็คือแอน
今はミラクルライザーに集中しなさい。
ก็คือน้องบอกให้แอนดรูช่วยเนาะแอนดรูบอกว่าเออแล้วถ้าเกิดผมช่วยเนี่ยผมจะได้เงินมากขึ้นไหมครับอะไรประมาณนี้น้องบอกว่าเออเดี๋ยวขอพ่อให้ประมาณนั้นแหละอืมฮึ
まあ、やむを得ないですね。
อือฮึ
シェラさん、目をつ ロッ クオン。
Close your eye เหรอ เฮ้ย อ๋อ แฟลช
ラフィー
โอเค
ナ、ほんと
อืม
あなたのロボットは最高よ。
อ่าฮะ Your robot is the
ミラクル ライザーは必ず手に入れるから。
best. อืม
そんなことは許しません。たかがこの程度で私を止 められると 思 ったら。
อ่า อ่าฮะ I think you can stop me with this just less. ครับผม
まぶしい。アンドリュー、どこにいるの？
อืม ก็คือแอนดรูบอกว่า เอ้ย แค่ระเบิดแฟลชแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่ว่า <laughs> เอลิสตาบอดไปเรียบร้อยแล้วครับผม
お嬢様、それは私のズボンです。
กลายเป็นว่า
そんなに引っ張っては。
กลายเป็นว่ายายเอลิสไป มองไม่เห็นแล้วมือไปดันจับ กางเกงของแอนดรูครับผม
何も見えないよ。あ
ズボンが脱げてしまいます。
กลายเป็นว่า
今度こそ
อือฮะ
ミラクルライザー。ダメ。
อือฮึ
もはや手が出せない状況です。ですので私のズボンから手を離していただけますか。
อือฮะ ครับผมแอนดรูบอกว่าผมทำอะไรต่อไปได้แล้วถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยกางเกงผมก่อนนะ เออ
シェラさん、行くわよ。
ไหนเดี๋ยวสิปึ๊บ ฮะ
え、ちょっと中身がなくなっていくわ。
เออ
どうして。
พอเปิดมาปุ๊บของข้างในทำไมระเหยเร็วขนาดนี้
そういえばさっきミラクルライザーの開け方。
ครับผม ก็คือมันมีวิธีการเปิดเนาะแล้วน้องน่าจะเปิดผิด
もともとあなたのものだったらどうするつもりだったの？
อือหือ
このボトルの開封の仕方
อ่าฮะ If it was you the what you going to do ฮะ
知ってたの かしら？
Do you even know how to open the bottle อ่าฮะ
決まった方法で開封。
อือหือ ครับผมเชล่าเปิดผิด
思い出。
蓋を反時計回りに回していましたね。時計回りで回すべきなのに。
anti clockwise ทำไมถึงใช้คำว่า anti clockwise ล่ะมันก็ใช้เขาคำว่า counter clockwise ไม่ใช่เหรอก็คือต้องหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกาเอ้ยหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับผม เพราะว่าน้องเปิดไปใน น้องเปิดทางเข็มนาฬิกาเนาะเออเปิดผิด
子供の肌に戻れるチャンス。それでも危険な薬を処分するっていう任務は完遂しましたよね。
อ่าฮะ อือหือ
そうよね。
ก็ เราทำ
任務さえ完遂できればそれでいいのよね。
เราทำ อย่างน้อยๆก็ทำตามภารกิจสำเร็จเนาะเพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อทำลายอียานี้ทิ้งซะ อือฮึ อือฮึ
それじゃあ
อ่าฮะฮะ
騒ぎが大きくなる前に失礼するわよ。はい。
ครับผมหนี เออ ก็เอ้าแอนดรูยังไงเนี่ยยังไง
開封方向を間違えただけで本当に中身が全て蒸発すると思うとは。
อือฮึ แอนดรูบอกว่าคิดว่าของข้างในมันจะระเหยไปทีเดียวหมดจริงนะเด็กจริงเหรอต่อขอเอ้ยถึงแม้จะ เปิดผิด แต่ของที่อยู่ในขวดก็ไม่ได้ระเหยไปหมดนะ
ミラクルライザーほ どの一品 にそんな適 当なセキュリティを施すわけがないじゃないです。蒸発したのは特殊装置に入った偽物。
There no way that or such a poor security on what was a fake solution in the
本物はちゃ んと瓶の中にあります。
special device. The real thing is still probably in the bottle.
今までお嬢様のお世 話で受け続けたストレスを考えると 悪くない 報酬です。
It's not a bad reward if you think about the stress I have been ครับผม
男性も美しい肌を得る資格がある。
จริงดิ
これからが楽しみで。
<laughs> จริงดิ สรุปก็คือคนที่ได้ยาไปคือแอนดรูครับผม <laughs> คนที่ได้ยาไปดันเป็นแอนดรู แอนดรูบอกว่าผู้ชายเองก็คือเขาทำงานมาถึงขั้นนี้ควรที่จะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมเนาะ ก็คือ มันผมก็ไม่ได้อ่านทั้งหมด แต่คือแบบว่าเหมือนกับว่าเขา ยังไงดี ก็คือ ของจริงอ่ะ มันก็ยังอยู่ในขวดนั่นแหละ แต่ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ ก็คือนั่นแหละ สรุปก็คือแอนดรูได้ยาไปครับผม แค่นั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ น่าจะมีแค่นี้แล้วแหละ ผมแบบว่า เซ็งๆนิดนึง โอเคนะครับผมก็จบเรื่องนี้กันแล้วเนาะ ผมก็จะไปวิ่งเก็บของ ในนี้ เพื่อทำภารกิจอันไอ้เพื่อทำอีเวนต์นี้ให้เสร็จ เพื่อทำอีเวนต์นี้ให้ได้สำเร็จเนาะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ก็ถือว่าสนุกอยู่เหมือนกันนะ ตลบหลังกันไปตลบหลังกันมา เนื้อเรื่องพลิกไปพลิกมา โอ้คิดดีอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะกลับไปนั่งอ่านใหม่สักรอบนึง เพราะว่าผมเริ่มหลงไปหลังจากที่ ไอ้นี่ ไอ้พวกนี้ตลบหลังกันไปตลบหลังกันมาน่ะแล้วก็หลังๆมาผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วก็เริ่มขี้เกียจอ่านซะแล้ว ประมาณนั้น โอเคนะครับผมแล้วค่อยเจอกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ